มาต่อจากคลิปที่แล้วจ้า หลังจากที่เราเอ็กซเรย์เรียบร้อย เราก็เดินทางมาท่า 27 กันเลย เราก็มากันทั้งหมด 8 คัน แล้วก็ลงตามคิวกันเลยจ้า เราได้คิวที่ 3 นะคะ เพราะว่ามาถึงหน้าด่านคันที่ 3 ไม่ใช่ว่ารถเราแรงนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ได้จอดนอนจ้า จอดเข้าห้องน้ำจอดกินข้าวแล้วก็เดินทางต่อเลย เราก็อาศัยเป็นเต่าจ้า มีความอึดนิดนึง ถ้าไม่ทำแบบนี้เราก็ได้คิวไว้แน่นอน เพราะว่ามีแต่พี่ๆเขารถแรงๆทั้งนั้นเลย สแกนเนียอย่างนี้ วอลโวอย่างนี้ 360 มีแต่รถแรงๆจ้า เราก็ถึงคิวที่เรามาลงของกันแล้วนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศท่า 27 มองจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้ไกลกันเลยนะคะ เราก็ได้ถอยรถมาลงของกันแล้วจ้า วันเสียวสเกิร์ตนะคะ ครั้งแรกเพราะว่าสเกิร์ตเราค่อนข้างที่จะต่ำเพราะว่าท่า 27 จะออกชันๆ แล้วก็มีรถพี่ๆคันอื่นๆเขามาลงสินค้าเหมือนกัน ก็จะเป็นสินค้าหลายประเภทเลยทั้งอุปโภคบริโภคท่า 27 นี้ก็จะใกล้กับท่า 36 แล้วก็มีพี่ทีมงานเดียวกันนะคะ เขาก็ไปลงท่า 36 อยู่ใกล้ๆกันนี่เองจ้า พี่ๆเขาก็ขนของลงเรือ เราก็ต้องไปขนของขึ้นฝั่งนู้นหลายขั้นตอนเลยทีเดียว ยังไงก็สู้ๆนะจ๊ะ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเลย ครั้งนี้เราถอยรถลงมาน้ำเลยนะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะขึ้นสูง ฝนตกบ่อยจ้า แล้วน้ำก็ไหลแรงมากๆ เราก็วาบลงเรือ ไม่ใช่มาเกะกะเขานะคะ มาถ่ายรูปส่งงานจ้า แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเล็กน้อยค่ะ โอ้โห เรือบรรทุกนม มองไกลๆก็รู้เลยจ้ะ แลคตาซอย เพราะว่าซื้อกินทุกวัน แต่ฝั่งเขาไม่ได้แพงเหมือนฝั่งเรานะจ๊ะ ฝั่งเราผลิตเองแท้ๆยังแพงเลย สินค้าส่วนมากก็จะมาจากฝั่งไทย ของกินของใช้ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะจ๊ะ เราก็ลงของอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมตัวเลยจ้า ยังคิดอยู่เลยค่ะ ว่าจะไปนอนไหนดีคืนนี้ ก็คือเราก็จอดนอนที่ลานดินนะคะ เช้ามาแล้วก็รีบเลยจ้า เราไม่ได้รีบกลับนะจ๊ะ แต่เราจะรีบไปจุดชมวิว เราอยากไปดูทะเลหมอกจ้า แต่มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีทะเลหมอกให้เราดูไหม นานๆทีจะได้แวะดูหมอกจ้า เพราะว่าส่วนมากเวลาเรามาลงของเราก็ต้องรีบกลับไปคืนตู้ แล้วก็รีบกลับไปรับงาน ครั้งนี้นะคะ เราก็ไปคืนตู้ไม่ได้ เราก็เลยแวะดูทะเลหมอกกันจ้าเราก็ตื่นเต้นเลยจะมีทะเลหมอกให้เราดูไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้วจ้า บรรยากาศออกเย็นๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาวค่ะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเต็มเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นไกด์นำเที่ยววันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าทะเลหมอกจะสวยขนาดไหน บรรยากาศสดชื่นมาก นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ร้านกาแฟ เราไปดูเมนูสั่งอะไรกินกันจ้า เอ๊ะ นั่นใครแซงหน้าได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ใส่เสื้อเราซะด้วย เราสั่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูทะเลหมอกทะเลหมอกสวยมาก นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้มานั่งดูแบบนี้ เราก็ขับรถผ่านอย่างเดียวเลยจ้า ครั้งนี้เราก็ถือโอกาสนะจ๊ะ พักผ่อนไปในตัวเลย แล้วก็สูดอากาศเข้าไปเต็มปอด โอ้โห สูดความสดชื่น สดชื่น ของที่เราสั่งก็มาส่งแล้วจ้า เราก็สั่งเป็นโอวัลตินไปแล้วก็เป็นหมั่นโถนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเป็นยังไง กินหมั่นโถกับโอวัลตินเข้ากันมาก เราชอบกินโอวัลตินแบบเย็นๆนะบรรยากาศสดชื่น หลังจากที่เราดูหมอกเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มาแวะกินข้าวกันจ้าร้านนี้เราก็แวะเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง โอ้โห ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งตามสั่ง มีทั้งอาหารอีสาน เราก็สั่งต้มปลากับส้มตำมาจ้า แล้วก็ปีกไก่ทอดร้อนๆ กับแจ่วแซ่บๆ โอ้โห มันเข้ากันจริงๆ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนลุงกับป้าได้นะจ๊ะ